อัน มีแต่ฮอยเขี่ย นี่ล่ะจ้ะ มาหาอันฮอยเขี่ยเก่าเขา เขาเขี่ยไปแล้ว เขาหาไปแล้วจ้ะ บ่มีเลย แม่นเขี่ยได้หรือบ่ได้ แม่นเขี่ยได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ มีตั้งแต่ฮอยเขี่ย เขี่ยเห็ดเผาะแล้วเนาะ แนวนี้เนาะ นี่จ้ะ นี่เขี่ยแตกเบิด นี่ เขี่ยแล้วค่ะ นี่ บ่มีเลย หม่องนี้ก็เขี่ยไปแล้ว หาไปแล้ว นี่จ้ะ หาไปแล้วหม่องนี้ บ่มี เขี่ยเบิดเอาโลดค่ะ นี่จ้ะ จักเขี่ยได้บ่ได้เนาะ นี่เบิ่งติล่ะค่ะ โคกนี่ ป่านี่หาไปแล้วค่ะ บ่มีแล้ว มาหามื้อนี้บ่เห็นเห็ดแล้วค่ะ พ้อแต่ฮอยเขี่ย นี่ บ่เห็นเห็ดเลยค่ะ บ่เห็นเห็ด พี่น้อง สิมาเบิ่งโพนนี่ โพนนี่ก็มีตั้งแต่หม่องเขี่ย เขี่ยเข้ามา เขี่ยเข้ามา นี่ล่ะจ้ะ มีแต่ขี้เก่าเขาเนาะ เขาหาไปเบิดแล้ว นี่ค่ะ หาไปเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ขา ขากล้องข่อยของ บ่มีเลย ได้เห็ดปวกจักหมู่แหน่เนาะ บ่มีเลยพี่น้อง มาเบิ่งอยู่โพนก็บ่มี หา หาเห็ดหยังล่ะแนวนี้ข่อย บ่มีละจ้ะ เขาเขี่ยแตกเบิดละจ้ะ มาบ่ทันเขา มาให้ยุงกัดซื่อๆ พี่น้อง บ่มีค่ะ บ่มี เบิดแล้วค่ะ ป่าแตกเบิดแล้ว บ่มีแล้วค่ะ เขาหาไปเบิดแล้วเนาะ พุ้นล่ะค่ะ จะไปเบิ่งเอาอยู่ตลาดเอาพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เหงื่อเหลื่อมมับๆ บ่มีเลยค่ะ พุ้นล่ะค่ะ หม่องมันมีก็สิอยู่ตลาดพุ้นล่ะเนาะ เฮาจะไปหาเบิ่งอยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ตลาดค่ะ บ่มีดอกอยู่ป่านี่ พอละค่ะ บ่มีแล้วพี่น้อง บ่มีแล้วนะ เซาละค่ะ ออกมาแล้วพี่น้องค่ะ บ่หาแล้ว มันบ่ได้ค่ะ